สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED กันเช่นเคยหนังลงข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวปีศาจแดงปล่อยมั้ย Alejandro Garnacho นาโปลีตกเป็นข่าวยื่นเม็ดเงินติดต่อขอซื้อ Alejandro Garnacho อย่างเป็นทางการแล้วหลังคาดกันว่าแมนยูพร้อมขายสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา Garnacho สอเขามีอนาคตที่ไม่มั่นคงในโอลด์แทฟฟอร์ดนับตั้งแต่รูเบน อโมริมย้ายมาคุมทีมแทนเอริกเทนฮากโดยกุนซือโปรตุเกสถูกสื่อระบุว่าเขาพร้อมโละนักเตะทิ้งหลายรายทั้งมาคัส แรชฟอร์ด Garnacho ตลอดจนคอบบี้เมนูที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากทั้ง3ไม่ใช่นักเตะที่อาจแตะต้องได้ผิดกับอามัด เดียนโลที่ได้รับการต่อสัญญาไปแล้วต่อกรณีของ Garnacho ก่อนหน้านี้เขาถูกลือกับแอตเลติโกมาดริดอดีตสโมสรในลาลิก้าซึ่งเจ้าตัวเคยสังกัดให้ทีมเยาวชนมาก่อนแต่ละวันที่ผ่านมาปีกทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 20 ปีถูกโยงกับทีมในเซเรียอาอย่างหนาหูมากขึ้นโดยเชื่อกันว่าพวกเขาหวังดึงไปแทนที่ควิชา สคารัสเคเลียที่จ่อย้ายไปค้าแข้งในปารีสแซงต์แชร์แมงกระทั่งล่าสุดเมื่อ 13 มกราคมผู้สื่อข่าวอัลเฟโด เปดูราอ้างว่านาโปลียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่แมนยูเพื่อขอซื้อ Garnacho แล้วในราคา 38 ล้านหรือราว 1,672 ล้านบาทบวกกับค่า add-on อีกก้อนอย่างไรก็ดีคาดว่านาโปลีจำเป็นต้องยื่นข้อเสนอกลับมาใหม่เนื่องจากผีแดงตั้งค่าตัวดาวเตะละตินเอาไว้ที่หลัก 50 ล้านปอนด์หรือราว 2,200 ล้านบาทเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามมาช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ